สวัสดีครับจ่าไข่เกษตรชาวบ้านครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าจะมาพูดถึงเรื่องโครงการเราชนะ ก็จ่าจะพูดถึงกลุ่มผู้ที่มีแอปเป๋าตังและมีบัญชีผูกกับ จีวอเรส แล้วนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่ากลุ่ม นี้อยู่ในโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับก็เป็นผู้มีแอปเป๋าตังและ จีวอเรส นะครับสำหรับโครงการเราชนะท่านไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบผลว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านโดยจะแจ้งผลนั้น ผ่าน www.เราชนะ.com จะประกาศ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะครับก่อนที่จะถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ในแอปเป๋าตังของทุกท่านที่ใช้งานอยู่ จะมีคำถามขึ้นมาว่า ท่านจะเข้าร่วมโครงการเยียวยานี้หรือไม่ และอาจมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนจะกรอกรายละเอียดอย่างไรก็เดี๋ยวจะไปหามาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ก็จะเริ่มตรวจสอบคุณสมบัติเงินเยียวยานี้นะครับก็จะเน้นย้ำเลยนะครับคุณสมบัติข้างต้นที่ เขาจะตรวจนะครับก็มีดังนี้ครับก็เป็นบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้มีประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นผู้ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็มีรายได้รวม ปีที่แล้วไม่เกิน 300,000 บาท และมีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับเขาจะตรวจสอบ เองโดยอัตโนมัติโดยท่านไม่ต้องทำอะไรเพราะเขามีฐานข้อมูลอยู่ในแอปอยู่แล้วนะครับเมื่อถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เมื่อเราไปตรวจสิทธิ์แล้วปรากฏว่า ท่าน ได้รับสิทธิ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแอปเป๋าตังก็คือจะมีเงิน โอนเข้าบัญชีใน จีวอเรส นะครับจะเข้าบัญชี จีวอเรส ครั้งแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ นะครับซึ่งการเยียวยานั้นท่านจะได้รับเงินทั้งหมด 7,000 บาทนะครับและรัฐบาลจะทยอยจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาท ไปเรื่อยๆจนครบ 7,000 บาทโดยเงินจะเข้าบัญชี ใน จีวอเรส ทุกวันพฤหัสนะครับ สำหรับวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั้น จะมีเงินเข้าบัญชี จำนวน 2,000 บาท เพราะว่า โครงการเยียวยานี้นะครับจะเริ่มเยียวยาตั้งแต่ต้นเดือนซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาได้ มีการ โอนเงินเข้าบัญชีตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาแล้ว ซึ่งบัญชี จีวอเรส ก็จะทบยอดให้จากสัปดาห์ที่แล้ว รวมเป็น 2 สัปดาห์จึงโอนเข้า บัญชีในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั้นเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทและ สัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ละ 1,000 บาท ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อ มีเงินเข้าบัญชี จีวอเรส แล้วท่านก็สามารถนำ แอป โครงการเราชนะไปใช้จ่ายได้เลยนะครับโดยที่ ไม่เหมือนโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็ สำหรับเงินที่ เข้าบัญชี ท่านไม่ต้องรีบใช้เพราะมีเวลาในการใช้จ่ายถึงวันที่ 31 พฤษภาคม และก็ ไม่มีขั้นต่ำในการใช้เงินนะครับก็จะเป็นการ ให้ทีละสัปดาห์ทบกันไป นะครับ ก็สำหรับ ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่ใช้จ่าย โครงการเราชนะ ก็มีขอบเขตเพิ่มไปถึงเรื่องของการใช้บริการด้วยนะครับก็อย่างเช่นที่เข้าร่วมโครงการก็จะมี ใช้บริการรถแท็กซี่ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะ ใช้จ่ายผ่าน โครงการเราชนะได้ด้วยนะครับก็เป็น โครงการที่จะไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆสำหรับกลุ่มผู้ที่ มีแอปเป๋าตังผูกบัญชี จีวอเรส นะครับก็คงเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่จะ นำเงินไปใช้ในโครงการนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับจ่าก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ